สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องสยองกับผม SSoSUNDeR ผู้ดำเนินการพากย์ในวันนี้ วันนี้ผมจะขอนำเสนอในเรื่อง เรื่องสยองของผมกับเกม Minecraft จะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีสองครับ ผมกับเพื่อนกำลังเล่นเกม Minecraft เซิร์ฟต่างประเทศกันอย่างเมามัน ซึ่งเซิร์ฟนี้เขาเปิดให้เล่นแบบ Survival กันครับ เป็นแบบเอาชีวิตรอดโดยที่ไม่มีการ protect บ้าน ไม่มีอะไรให้เลยในช่วงแรก ทำให้ผมกับเพื่อนชอบเซิร์ฟนี้เอามากๆ เพราะมันสามารถไปเกรียนบ้านคนอื่นได้ ไปขโมยของของบ้านคนอื่นได้ตามใจชอบเลยครับ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะไม่มีบ้านกันหรอกครับ จะเป็นการเก็บของไว้ในตัวกันซะมากกว่า และที่น่าสนุกไปกว่านั้นก็คือ พวกผมสามารถเจอ Herobrine ในถ้ำหรืออะไรที่มันเป็นที่มืดๆได้ครับ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องที่ผมจะมาเล่าครับ เรื่องที่ผมต้องการจะสื่อก็คือ ระหว่างตอนที่ผมเล่นกับเพื่อนผม เพื่อนผมเขาต้องไปนอน เพราะว่าพรุ่งนี้เขามีสอบ เป็นช่วงเวลาสอบเช้าซะด้วย ซึ่งต้องตื่นให้ทัน ผมก็เลยไปขอขวานแล้วก็ pickaxe เอาไว้ เพื่อที่ผมจะได้ไว้เล่นต่อ ผมเล่นไปเล่นมาจนถึงตีสาม แต่ถามว่าทำไมผมถึงเล่นได้นานขนาดนั้น เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมของผมครับ แต่เพื่อนผมยังไม่ปิด ผมก็เลยเล่นได้นาน โอเค เข้าเรื่องกันต่อ ผมเล่นไปเล่นมา ผมเจอ player คนหนึ่งที่ชื่อว่า ไฮบริด หกห้าสี่ เขาให้เพชรและแลกกับผม ซึ่งเหมือนกับว่าเป็นการทักทายของเซิร์ฟกันละมั้งครับ และผมเป็นคนที่พิมพ์อังกฤษไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ ผมเลยใช้ภาษาภายในเกมเอาครับ ผมเล่นไปเล่นมา ผมรู้สึกว่าผมเริ่มถูกชะตากับ player คนนี้มาก เพราะว่าเขาเป็นคนที่ดีมากๆ และเขาชอบแบ่งปันสิ่งของให้ผมตลอด แล้วคำแรกที่เขาพิมพ์ออกมาก็เป็นคำว่า นายไปบ้านเราไหม เฮ้ย คนไทยนี่หว่า ผมคิดว่าเป็นคนต่างประเทศนะเนี่ย ผมก็คิดในใจว่าเยสกูได้ที่อยู่ฟรีแล้ว ผมกะว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับเพื่อนผมครับ ผมก็เลยไปกับ player คนนั้น แต่ที่น่าแปลกก็คือว่าบ้านของ player คนนี้อยู่ไกลจากจุด spawn หลักมาก แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าอยากจะอยู่ไกลจากพวกเกรียนก็ได้ละมั้งครับ ผมก็ตามพี่แกไป พอไปถึงพื้นที่ที่มีหิมะ ผมเจอบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งใหญ่มากๆ แบบว่าผมต้องใช้เวลากับโหมดครีเอทีฟเป็นเดือนนะ เพื่อที่จะได้สร้างบ้านให้ได้แบบนี้อะครับ แต่เซิร์ฟนี้เป็นโหมด Survival แต่พี่แกก็ไม่น่าจะได้ โอ พี จากแอดมินเซิร์ฟได้ ผมได้แต่คิดว่าพี่แกคงเล่นนานแล้วล่ะมั้ง แล้วอยู่ๆผมก็รู้สึกง่วงแบบประหลาด ตอนที่ผมไปยืนหน้าบ้านของ player คนนี้ แล้วผมก็หลับคาคอม โดยไม่ได้ปิดเกม แต่หลังจากที่ผมตื่นมาตอนเวลา สิบโมงเช้า ผมก็ผงกหัวขึ้นมาดูภายในเกม เฮ้ย กูเข้ามาอยู่ในนรกได้ยังไง ในเมื่อก่อนที่ผมจะหลับ ผมยังยืนอยู่หน้าบ้านของ player คนนั้นอยู่เลย แล้ว player คนนั้นก็หายไป ผมอยู่ในห้องห้องหนึ่งที่ทำจากหินในนรกในเกม Minecraft และในห้องนั้นมีแท่นบูชาอะไรก็ไม่รู้อยู่ครับ ผมเดินไปกับทางยาวที่ไม่มีที่สิ้นสุด และที่น่าสยองมากที่สุดคือมีหัวของ skin ของ player ต่างๆ ติดอยู่บนผนังเต็มไปหมด ผมก็เดินไปเรื่อยๆครับ พร้อมกับได้ยินเสียงร้องอันน่ากลัว เสียงกรีดที่สามารถทำให้ลำโพงผมแตกเมื่อไหร่ก็ได้ และเสียงโหยหวนว่าอย่าเดินไป อย่าเดินไป อย่าเดินไป ผมก็ไม่อยากเดินหรอกครับ แต่มันเหมือนมีบางอย่างควบคุมแทนคีย์บอร์ดผมอยู่ ผมไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ครับ ผมเลยจะปิดเกมและลืมเรื่องนี้มันไปซะ แต่มันก็ปิดไม่ได้ครับ Windows แจ้งเตือนขึ้นมาว่า Minecraft has not responding แปลว่า Minecraft ไม่ตอบสนอง แต่แทนที่มันจะค้าง แต่มันกลับเล่นได้ต่อ โดยที่เคอร์เซอร์เมาส์ของผมเป็นรูปกำลังโหลดอยู่ ผมเลยตัดสินใจถอดปลั๊กคอมออก และในที่สุดผมก็หลุดพ้นจากเซิร์ฟบ้าๆนั้นแล้ว ผมจึงหยิบโทรศัพท์เพื่อที่จะเข้าไปในเว็บเซิร์ฟและตรวจดูรายชื่อผู้เล่นทางการของเซิร์ฟ ผู้เล่นทางการของเซิร์ฟในที่นี้ก็คือคนที่ได้รับการยืนยันจากเซิร์ฟว่าเป็นผู้เล่นจริงไม่ใช่บอทนะครับ ผมจึงใส่ชื่อ Hybrid หกห้าสี่ ลงไป ปรากฏว่าผมเจอครับ แล้วผมก็เอาเรื่องนี้ไปแจ้งกับแอดมินในเว็บว่า player คนนี้พยายามจะแฮ็กคอมผม แต่สิ่งที่แอดมินของเว็บตอบกลับมาก็คือ player ที่คุณแจ้งชื่อมาไม่ได้มีอยู่ในรายชื่อของเซิร์ฟเวอร์ของพวกเราครับ แล้วเขาก็ส่งภาพ player ทั้งหมดมาให้ดู แต่ไม่มีชื่อนั่นอยู่จริงๆครับ ผมจึงลบเกม Minecraft ทิ้ง และก็ลืมเรื่องทั้งหมดไป แต่ผมไม่สามารถลืมเสียงร้องอันโหยหวน และสิ่งที่ผมเจอในเซิร์ฟนั้นได้